ป๊อปคือเรามีเรื่องจะบอกจริงๆแล้วก็
อ้าวจืด เราว่ากำลังจะไปขอขมาเธออยู่ เราจะลาอุปสมบทนะ
ฮะ
เราเศร้าจนเราปลงแล้ว เลยอยากละทางโลกนะ
ไม่ได้นะป๊อป ป๊อปไม่รักกอใหม่แล้วเหรอ
ก็เขาพบทางสว่างแล้ว เราเลยอยากพบบ้างนะ อย่าขวางทางบุญเราเลยนะจืด เราขอตัวไปท่องขานนาคต่อก่อนนะ
กอไหมกอไหม กอไหมเธอต้องรีบไปหา
หมาล่าซารุราเมนกลับมาแล้ว หมูสับเน้นๆ ในซอสหมาล่าซารุ
八番ラーメン。
ก็ว่าอยู่ว่าทำไมไม่เห็นไอพี่บอสมันกลับมาเลย นี่พวกแกเลิกกันแล้วใช่ไหม มันนอกใจแกใช่ไหม แกก็เลยแค้น ทำตุ๊กตาวูดูมันขึ้นมา ดี ไอ้พวกนอกใจ มันต้องเจออะไรแบบนี้